สบายดีพี่น้องโปรไปเมื่อสกุสคนพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบคุณพ่อกับน้องอ้วนคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ สิพาไปแซมมันน้องใบเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปแซมนำกันเลยพี่น้องอ้าวสบายดีสบายดี สบายดี อ่า พี่น้องเนาะนี่ก็ฮอดสวนแล้วเนาะนี่สวนของสาวลำยองเนาะพี่น้องเนาะพุ่นเด้ลาวเราแซมมันลาวเนาะเฮาก็ไปแซมมันน้องใบเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกเนาะพี่น้อง คืนนี้ฝนตกเนาะ อากาศโคตรดีพี่น้อง แต่แดดหน่อยนึงพี่น้อง เดี๋ยวเราไปแซมมันนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปนำกันเลย นี่พี่น้อง คืนสวนน้องใบก็อยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ฮอดเทือพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องนี่ก็ฮอดสวนน้องใบเลยเนาะพี่น้องเนาะ สวนมันของเราเนาะ มันก็สิปงน้อยนึงพี่น้อง ผู้ปงผู้มีเนาะเราแซมมันเนาะพี่น้อง สบายดีแน่ดองไว้ อ่า สวนเนาะพี่น้องเนาะ สวนเราก็น้อยนึงพี่น้อง อยู่พุ่นกับสวนนางลำยองเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ละภาคอันเนาะพี่น้องก็ปั้นการเฮ็ดเนาะพี่น้อง ดินมันจะเป็นดินน้องอ่า น้องแอนเนาะดินแม่แม่นางแอนนั่นแหละสาวลำยองพี่น้อง มาแซมมันมือทำอิดมาแต่สองคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกแต่เดือนอ่าเดือนเดือนใดเดือนเดือนสองบ่ แม่นปลูกเดือนสองเนาะพี่น้อง มันแดดแห้งเนาะพี่น้องก็เลยตายหมดพี่น้อง ไผ่ก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ลำมันนี่เราก็ซื้อเอาเนาะพี่น้องเนาะ เขาเขาเจ้าขายมัดละสิบพันพี่น้อง จักจักลำเขามัดเงินเฮาก็บ่ได้นับคือกันเนาะซื้อซื้อแต่เช้านี้เนาะพี่น้องแม่เราไปเลือกเนาะ ปกติแล้วเขาสิปลูกเดือนห้าเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็นหน้าฝนเนาะ แต่เขาปลูกแต่หัวปีมันก็เลยตายหมดพี่น้องกันว่าปลูกแต่เดือนห้ามันก็บ่ตายหรอกพี่น้องเดือนห้านี่เนาะพี่น้อง สาวลำยองเราไปแซมผู้เดียวเราเนาะพี่น้อง ว่าสิซอยลาวอยู่แต่เฮาก็ซอยนางใบก่อนเนาะเพราะว่า ในใดเราก็เป็นผู้ใหญ่เนาะ นางใบเป็นเด็กน้อย ถ้าบ่มีเฮาไปซอยก็บ่มีไผมาซอยเราเนาะพี่น้องเนาะ กกมันนี่เฮาเฮาก็แก้ใช้รถจักรเอาเนาะกินนี่เนาะพี่น้องเฮาบ่ได้ถ่ายเนาะ ว่าเฮาเฝ้าอย่าแก้แน่รถจักรกับเฝ้าเขาอย่าเอาไปเนาะพี่น้องเนาะ ยืมรถจักรเขาเนาะพี่น้อง รถจักรเฮากับพ่อเฮาเอาไปให้เลยเนาะพี่น้อง เฮาห้ากับห้าให้แล้ววันนี้เนาะพี่น้องแล้วก็ต่อ ไปแซมมันนางใบเลยเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ แดดเริ่มมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเริ่มยังแห้งแล้วเนาะมันก็ ขึ้นตามชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศดีพี่น้อง ฟ้าหลังฝนเนาะพี่น้องงามเนาะ สำหรับคลิปน้องอ้วนก็ขอจบสำนี้เนาะพี่น้อง ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อ ถ้าใครที่มักคลิปน้องอ้วนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้วนได้เฮ็ดคลิปตอนต่อไปพี่น้อง ถ้าใครอยากให้น้องอ้วนน้องใบได้เฮ็ดคลิปแบบใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ช่องปุรินได้เลยพี่น้องเอาบ๊ายบายบาย